สวัสดีค่ะ คลิปนี้นิดมาแนะนำวิธีการนำชิ้นงานปักผ้าของเราไปใส่กรอบรูปภาพเพื่อใช้ประดับตกแต่งบ้านอีกวิธีหนึ่งค่ะ ซึ่งวิธีนี้จะเป็นวิธีง่ายๆ โดยใช้อุปกรณ์เพียงอย่างเดียวนั่นก็คือกระดาษกาวหรือว่าเทปกาวค่ะ วิธีนี้ก็จะเหมาะกับงานปักแบบ3มิติที่ชิ้นงานของเราจะมีส่วนที่นูนหรือว่าส่วนที่ยื่นออกมาจากตัวผ้านะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ สำหรับชิ้นงานของนิดนี้จะเป็น 4x6 นิ้วนะคะ นิดได้วาดขอบ background เอาไว้ด้วย ก็ก่อนที่เราจะปักชิ้นงานเราก็ควรกะระยะให้พอดีกับกรอบก่อนนะคะ จากนั้นเรานำกรอบภาพมาถอดกระจกออกค่ะ นำกระจกวางบนชิ้นงาน กะตำแหน่งให้พอดีกับชิ้นงานนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการพับขอบค่ะ เริ่มต้นด้วยการพับจากขอบด้านใดด้านหนึ่งค่ะ ดึงชิ้นงานให้ตึงนะคะ แล้วติดเทปลงไปค่ะ มาที่ฝั่งตรงกันข้ามนะคะ เราใช้วิธีการพับแบบเดียวกันเลยค่ะ พับจนชนขอบกระจกนะคะ แล้วใช้เทปกาวติดลงไปค่ะ คราวนี้เราก็หมุนนะคะ มาติดอีก2ฝั่งที่เหลือ โดยการติด2ฝั่งที่เหลือเนี้ย เราจะทำการพับมุมให้เป็นรูปสามเหลี่ยมก่อนค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นพับจนชนขอบกระจกค่ะขึ้นไป แล้วติดเทปค่ะ ทำวิธีเดียวกันกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ โดยก่อนจะติดเทปนะคะ ให้เช็คนิดนึงนะคะ ว่าชิ้นงานเนี่ยมีตรงไหนที่หย่อนบ้างนะคะ ก็ดึงให้ตึงเลยค่ะ จากนั้นก็ติดเทปลงไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราพลิกกลับมาค่ะ ลักษณะชิ้นงานก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็จะประกอบชิ้นงานลงไปบนกรอบภาพค่ะ นำกระจกวางบนกรอบนะคะ แล้วก็ใช้แผ่นปิดด้านหลังมาวางได้เลย ล็อกให้เรียบร้อย ถ้าอยากทำการถอดเปลี่ยนอะไรยังไงก็สามารถแกะออกมาแล้วก็ถอดเทปเปลี่ยนได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ชิ้นงานของเรา จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะสำหรับการใส่ชิ้นงานปักของเราลงไปบนกรอบผ้าเพื่อประดับตกแต่งบ้านค่ะ ในกรณีที่ชิ้นงานของเราเป็นแบบเรียบๆ ไม่ใช่แบบ3มิตินะคะ เราสามารถนำกระดาษแข็งค่ะมาตัดให้มีขนาดเท่ากับกระจกนะคะ แล้วก็นำชิ้นงานของเราเนี่ยไปติดบนกระดาษแข็งแทน จากนั้นก็นำมาใส่กรอบ โดยให้อยู่ด้านในกระจกอีกชั้นหนึ่งค่ะ การติดแบบนี้ก็จะช่วยให้ผลงานของเราคงสภาพได้นานกว่านะคะ เพราะจะช่วยป้องกันฝุ่นละอองต่างๆที่จะมาติดเลอะเทอะผลงานของเราได้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ขั้นตอนทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องของนิดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ